ฮัลโหล สวัสดีครับ พามาดูเตาถ่าน เห็นฝนฟ้ามันที่มา ฝนฟ้ามันจะตก ต้องคอยมาดู มีรถวิ่งมาเลยเนี่ย อยู่ในป่าคนเดียว ลูกแดงมา แดง มีหมามาเป็นเพื่อน รถครู ยังเอาออกไม่หมด ต้องคอยมาดูมัน เงินไฟมันคืน ไฟคืนแล้วเสียเปรียบมัน มันก็ไหม้หมดเตา คนเผาถ่านก็มี จะเบื่อแล้วอาชีพนี้ เบื่อเฝ้าเบื่อทำ อีกเตานึงใหญ่ๆ ก็จะยังทำแล้ว เผื่อฝนฟ้ามา ตอนเช้าก็มาดูวันนี้ เมื่อวานดันกันเมื่อย น้ำหนักเป็นครึ่งค่อนตันแล้วนะ ถ่านสามสอบ ก็เกือบพอ 300 โล แล้วก็สามล้ออีก กี่ร้อยโลก็ไม่รู้มันสามล้อนะ แล้วก็เมียเมื่อยก็ให้เมียนั่งไปอีก คนดันออกไปอีก ตอนไหนขึ้นโน้นดันไม่ไหวก็ให้ช่วยกันดัน มืดหน่อยเด้อ เตาถ่านมันไม่มีข่าวหรอกเตาถ่านนี่ นี่รถน้ำ เครื่องสูบน้ำก็พังไม่ได้ซ่อมเลย มีแต่ซื้อใหม่ รู้จักจะยืมใครได้กันแล้ว สมัยนี้ยืมคนยืมยักษ์ รถปิกอัพก็ยังไม่ได้ซ่อม ช่างมันเอาแพงก็เลยไม่ซ่อม กาวนาปั๊มมันไม่ทำงาน เดี๋ยวมุดด้วย ถ้าฝนไม่ตกก็พรุ่งนี้ก็มาเอาต่อ ก็มีไฟร้อนๆ นี่ มันร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำราดตรงนั้น ไฟมันคืน ถ้ามันถูกน้ำแล้วมันจะเย็น กันไฟมันลุก มันมีควันตรงนี้ นี่มันมีควันนะ ควันมันมีเนี่ย ระวังให้ดีเลยนะ ตัวมีควันนี่แหละ ระวังให้ดี ตรงนี้มันไม่ไหม้ ลานมันไม่ไหม้ ฝนจะมาแล้ว จบเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม มืดมองไม่เห็น ก็มีอยู่แค่นี้แหละ คนทำถ่านนะ จักเบื่อแล้วอาชีพนี้แล้ว หมดเตานี้ก็กองขึ้นอีกเตานึง เก็บไม้ให้หมดก็พักอยู่บ้าน หาทำถ่านแท่งถ่านอะไร เอา เบื่อมานอนเฝ้ามา มันงาน นั่นแหละ ลูกเต้าก็เรียนจบหมดแล้ว ไม่มีภาระแล้ว ค่างวดรถก็ไม่มี รถจอดไว้บนถนน <coughs> โอ้ย หิวน้ำแค่นี้ก็หอบ แก่แล้วแย่แล้ว 51 แล้ว อายุ จะหอบ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ